เมื่อท่านได้ทำการลงทะเบียน และสามารถเข้าสู่ระบบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูฟังก์ชันการใช้งาน และเมนูของ WUH Care ว่ามีบริการอะไรบ้าง เริ่มจากเมนูแรก เมนูข้อมูลส่วนตัว ในหน้าของเมนูนี้จะเป็นเมนูที่แจ้งข้อมูลส่วนตัวของท่าน ตามที่เคยระบุข้อมูลไว้กับทางเวชระเบียน เมนูสิทธิการรักษา ท่านสามารถตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาลได้จากเมนูนี้ ได้แก่ สิทธิสปสช สิทธิพนักงาน และสถานะนักศึกษา เป็นต้น เมนูตารางนัดหมาย ท่านสามารถทำการนัดพบแพทย์ออนไลน์ผ่านระบบ WUH Care ได้ ซึ่งจะต้องทำการนัดหมายอย่างน้อยล่วงหน้า เจ็ด วัน โดยมีขั้นตอนการทำนัดดังนี้ กดเมนูตารางนัดหมาย คลิกที่ทำนัด หลังจากนั้นให้ทำการเลือกประเภทของการทำนัด ได้แก่ การนัดทั่วไปหรือ โอ พี ดี นัดตรวจสุขภาพหรือ Check Up เมื่อเลือกประเภทการนัดหมายเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการเลือกคลินิก และวันเวลาที่ต้องการเข้ามาใช้บริการ โดยสามารถเลือกได้ตามที่ปรากฏบนปฏิทิน และที่สำคัญต้องนัดล่วงหน้าอย่างน้อย เจ็ด วัน นอกจากนี้ท่านยังสามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการนัดหมายได้ เมื่อเสร็จสิ้นให้ทำการส่งข้อมูล หลังจากที่ท่านทำการนัดหมายและส่งข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจะทำการยืนยันการนัดหมายอีกครั้ง และอาจมีการติดต่อกลับเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งท่านสามารถมารับบริการที่โรงพยาบาลได้ ตามวันและเวลาที่เจ้าหน้าที่ยืนยันแล้วเท่านั้น เมนูตรวจสอบผลแลบ โดยในหน้านี้จะแจ้งข้อมูลการวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ของท่าน เช่น ผลตรวจค่าน้ำตาลในเลือด ผลตรวจค่าไขมันในเลือด เป็นต้น โดยผลการวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ที่เป็นความลับ จะไม่ถูกนำมาแสดง หากต้องการทราบผล ท่านต้องมาติดต่อมายังโรงพยาบาลโดยตรง เมนูข้อมูลช่องทางการติดต่อโรงพยาบาลประกอบไปด้วย สถานที่ตั้ง เบอร์โทรติดต่อ เฟซบุ๊ก เว็บไซต์ และอีเมล และเมนูสุดท้ายคือ ตารางออกตรวจ ใช้ในการตรวจสอบตารางออกตรวจในแต่ละวันของแพทย์ ซึ่งท่านสามารถทำนัดหมายกับแพทย์ในเมนูส่วนนี้ได้เช่นกัน เพราะทุกเวลาของเราคือการดูแลคุณ WUH Care พร้อมเปิดให้บริการแก่ทุกท่านแล้ววันนี้